สวัสดีครับ สวัสดี EP ที่ 4 นะครับ EP สุดท้ายของการตัดหญ้า เบิ่งเอาเลยนะครับพี่น้องเขา <coughs> ตัวนี้ตัดแล้ว เติมน้ำลง แล้วหว่านปุ๋ยตามเลยครับ เขียวแห้ง เบิ่งสีสันจะต่างกันเลยครับ เขียวแตกกอดี ตัวนี้ยังใส่ผสมผสานอยู่นะครับ ระหว่างอินทรีย์กับ เคมี เคมีจะเป็นปุ๋ยตาหมีคู 20-88 ตาหมีคู่ อินทรีย์ก็จะเป็น โฟร์ทีนะครับ โฟร์ที ใส่โฟร์ทีเข้าไป มันจะเฮ็ดให้ฮาก สวย งาม ยาว ขาว เบิ่งสีสันเลยครับ เขียวปึ๊ด เขียวจนเขาถามหมดแล้วครับว่าใส่ปุ๋ยใส่ยาหยัง มึงหันกะยานๆอยู่นะครับ เห็นเขียวแห้ง ย้านโรคมาพา แต่ว่าตอนนี้ก็เห็นใบแข็งขึ้นมาแล้ว เริ่มโอเคแล้วล่ะครับ ถือว่าผ่านนะครับ คุมหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ ใบปก ใบปก ใบคุมหญ้าแล้ว หญ้าบ่มีสิทธิ์ทันแล้วครับ เขียวดีเขียวงามแฮงครับ เบิ่งความแตกต่างนะครับ ฝั่งขวานี่ก็คือ เป็นนาของเจ้าของ อีกฝั่งซ้ายนี่เป็นนาของ อีกเจ้าหนึ่งอยู่ข้างๆกันนะครับ ตัวนี้ใส่ผลิตภัณฑ์โฟร์ทีบวกกับ ปุ๋ยตาหมีคู สำหรับ EP ที่ 4 นี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ